คุณยายอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี เป็นไตระยะ สี่ แล้วนะคะ มาดูกันว่าคุณยายมีการปฏิบัติตัวอย่างไร ถึงไม่ต้องไปฟอกเลือดไตค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลค่ะ วันนี้ค่ะหมอมีเรื่องราวดีๆสำหรับผู้ป่วยรายหนึ่งนะคะ เป็นคุณยายอายุ เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ เป็นไตในระยะที่ สี่ นะคะ วันนี้หมอจะเล่าให้ฟังว่าคุณยายมีขั้นตอนมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไร จนตอนนี้แล้วคุณยายก็ยังไม่ต้องไปฟอกเลือดไตค่ะ สำหรับผู้ป่วยไตที่มีความกังวลใจแล้วก็กลัวมากที่สุดก็คือการไปฟอกเลือดไตนะคะ มีค่อนข้างจะหลายท่านเลยนะคะ ถามหมอมาว่าเออเมื่อไหร่จะต้องไปฟอกเลือดไต ในระยะนี้ใกล้ฟอกเลือดหรือยัง ในระยะนู้นใกล้ฟอกเลือดหรือยัง อีกกี่ปีจะต้องฟอกเลือดไต รวมทั้งการปฏิบัติตัวยังไงเพื่อจะชะลอการเสื่อมของไตให้ได้นานที่สุดนะคะ วันนี้หมอก็เลยมายกตัวอย่างซึ่งเป็นเคสจริงนะคะ เป็นคุณยายตอนนี้อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ คุณยายตัวเล็กๆค่ะ รู้จักกับหมอมาประมาณสัก สามสี่ ปีนะคะ ในตอนแรกเลยค่ะ ที่คุณยายมารับการรักษาที่โรงพยาบาล พอเช็คเลือดมานะคะ คุณยายเป็นไตระยะ สี่ ค่ะ ซึ่งมีค่าการทำงานของไตเหลือประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ อันนี้เป็นผลเลือดจริงของคุณยายนะคะ ก็ตั้งแต่ปี หนึ่งหก นะคะ ก็คือประมาณ สาม ปีก่อนแล้วค่ะ พอเช็คเลือดมานะคะ จะเห็นเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตค่ะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ก็ เป็นไตระยะ สี่ ตั้งแต่ประมาณ สาม ปีครึ่งแล้วค่ะ หลังจากรักษากันมานะคะ ก็จะเห็นว่าบางช่วงนะคะ พอคุณยายมารักษาค่ะ ค่าไตลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดแปด นะคะ ก็ จี เอฟ อาร์ ก็เลยขึ้นไปเป็น ยี่สิบสี่ นะคะ ก็บางช่วงก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ อย่างนี้นะคะ สลับไปสลับมานะคะ ก็จะอยู่ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีบางช่วงนะคะ พอรักษากันมาบางช่วงจาก ยี่สิบ ต้นๆ ใช่ไหมคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็มีนะคะ อันนี้เป็นล่าสุดนะคะ คุณยายมารับการรักษาก็คือเดือน เจ็ด เดือน แปด ที่ผ่านมานะคะ จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนนี้เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเห็นว่าเริ่มต้นรักษาด้วย จี เอฟ อาร์ ก็คือค่าไต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมเลยนะคะ เหมือนว่า สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไตของคุณยายไม่ได้แย่ลงเลยจริงๆ อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างที่หมอจะให้ดูนะคะ ว่าสำหรับบางท่านที่กังวลใจแล้วก็อายุน้อยกว่าคุณยายอีกนะคะ คุณยายหมอตั้งไว้สูงเลยนะคะ สาม ปีที่แล้วคุณยายมาเริ่มรักษากับหมอเนี่ย คุณยายอายุแค่ แปดสิบเจ็ด ปีเองนะคะ ตอนนี้คุณยาย เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ในคนไข้แบบนี้นะคะ ตอนนี้คุณยายแข็งแรงสบายดีเลยนะคะ เป็นคุณยายตัวเล็กๆค่ะ แล้วก็หมอนัดมาตรวจติดตาม คุณยายก็ผลเลือดดี อาการก็สบายดีทุกอย่างเลยนะคะ หมอก็เลยมานั่งนึก เอ๊ะว่า สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณยายมีเคล็ดลับ มีเทคนิคดีๆอะไรนะ หมอจะได้มาบอกคนอื่นๆนะคะ ซึ่งหมอก็คิดว่าคนไข้ที่ฟังหมอเล่าในวิดีโอเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วน่าจะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่อายุน้อยกว่า เก้าสิบ ปีค่ะ ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ฟังแล้วถ้าเกิดทำตามในนี้ได้ก็มีโอกาสที่ท่าน ค่าการทำงานของไตจะไม่แย่ลงเหมือนคุณยายค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือคุณยายมาทุกครั้งที่หมอนัดเลยนะคะ จะเห็นว่าหมอนัดค่อนข้างจะบ่อยนะคะ เพราะว่าคุณยายสูงอายุแล้วนะคะ การเกิดผลกระทบนิดๆหน่อยๆค่ะ ส่งผลให้ค่าการทำงานของไตเปลี่ยนแปลงได้ทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นหมอก็จะนัดคุณยายค่อนข้างจะบ่อย นอกจากนี้ค่ะ คุณยายเป็นไตระยะสี่ แล้วก็อันนี้หมอไม่ได้โชว์ผลเลือดนะคะ คุณยายมีเรื่องของซีดซึ่งตรวจแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นจากฮอร์โมนกระตุ้นเม็ดเลือดค่ะ สร้างน้อยไปนะคะ ก็ต้องนัดมาฉีดฮอร์โมนกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดทุกหนึ่งเดือนนะคะ คุณยายก็มาตามนัดทุกหนึ่งเดือนเลยค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่คุณยายมานะคะ ก็จะมีการถือถุงยามาด้วยนะคะ โดยยาที่หมอจัดให้คุณยายทานนะคะ ก็จะมีไม่ค่อยมากนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่คุณยายคุมอาหารได้ค่อนข้างจะดีมากนะคะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ทานอาหารก็ทานไม่มากค่ะ อาหารอะไรที่หมอแนะนำไปคุณยายไม่ทานเค็มไม่ทานมันอย่างนี้ คุณยายทำได้หมดเลยนะคะ เหมือนกับเป็นคุณยายแล้วก็ทำอาหารทานเอง ส่วนใหญ่ก็ทานเป็นข้าวกับปลา แล้วก็ทานกับผักที่หาได้ตามบ้านแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ทุกครั้งค่ะ คุณยายก็จะถือถุงยามาให้หมอดูนะคะ ก็จะมาเช็คยากันคุณยายทานถูกไหมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขออนุญาตแจ้งคุณยายอายุ เก้าสิบเอ็ด ปีจัดยาทานเองนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่มาเวลาหมอถามนี่คุณยายตอบได้หมดนะคะ ว่าคุณยายทานตัวนี้กี่เม็ดกี่เม็ด แล้วก็หมออาจจะมีการปรับตัวยาขึ้นลงตัวเม็ดนี้ทานสองเม็ดนะคะ คุณยายรอบนี้เม็ดนี้รอบนี้ลดลงปรับขึ้นปรับลงเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งคุณยายก็สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ทำตามนั้นได้หมดเลยค่ะ ข้อต่อไปก็คือคุณยายเป็นคนที่สุขภาพจิตแข็งแรงมากๆนะคะ มาถึงก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ทักทายนะคะ จะมีคำถามเรื่อยๆนะคะ มาถามหมอว่าเอ๊ะในช่วงหนึ่งเดือนที่ไม่เจอกันคุณยายมีปัญหาแบบนี้นะคะ เช่นคุณยายมีท้องผูกจะให้ทำยังไง คุณยายมีท้องอืด คุณยายมีปวดท้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณยายก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ มีอาการอะไรคุณยายก็จะมาบอกนะคะ บางทีอาการนั้นนะคะ ตอนที่ตรวจกับหมอไม่มีอาการแล้วนะคะ แต่หมอก็สั่งยาเบื้องต้นให้คุณยายไปนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา แล้วก็ไม่ต้องไปเดา ไม่ต้องไปซื้อยาทานเองนะคะ หมอก็จะแนะนำว่ายาตัวนี้คุณยายต้องทานทุกวัน ยาตัวนี้คุณยายทานเฉพาะเวลามีอาการอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในช่วงแรกๆที่รักษากันค่ะ คุณยายจดความดันมาให้ดูทุกวันเลยนะคะ ก็จดใส่แผ่นกระดาษมาเลยนะคะ หนึ่งเดือนค่ะ ความดันตัวบน ความดันตัวล่าง แต่ว่าอันนี้คุณยายไม่ได้จดเองนะคะ เป็น เป็นลูกวัดความดันแล้วก็จดมาให้ค่ะ ก็จะเห็นว่าในกรณีที่ท่าน แข็งแรงสบายดีอายุน้อยนะคะ ขั้นตอนนี้ท่านทำได้เลยค่ะ แต่ว่าท่านใดที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอย่างนี้นะคะ ท่านอาจจะต้องเป็นตัวช่วยให้ท่านนะคะ ก็ในกรณีนี้ค่ะ มีลูกหลานนะคะ จดความดันมาส่งหมอทุกวันเลยนะคะ จดมาแผ่นแผ่นกระดาษเลยค่ะ ความดันตัวบนเท่าไหร่ ตัวล่างเท่าไหร่ ชีพจรเท่าไหร่ เช้าเย็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดือนหนึ่งก็ครบกำหนดนะคะ มาถึงก็ต้องส่งงานก่อนนะคะ ก็ส่งมาเลยค่ะว่าความดันคุมได้นะคะ แล้วก็ยาที่ทานก็ทานอยู่ในเกณฑ์ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคนไข้จะมียาบำรุงอาหารเสริมใครจะซื้อให้คุณยายยังไม่ทานนะคะคุณยายมาปรึกษาหมอก่อนว่าตัวนี้ทานได้ไหมตัวนั้นควรทานหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็หลังจากที่รู้จักคุณยายมาประมาณสามปีกว่านะคะถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ค่ะสามปีกว่ากับตอนนี้ค่ะหมอคิดว่าคุณยายเหมือนเดิมแทบจะทุกอย่างเลยนะคะคุณยายเหมือนจะมีการปฏิบัติเคล็ดลับการปฏิบัติที่สามารถที่จะ หยุดค่าการทำงานของไตของคุณยายให้นิ่งที่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แค่นี้เองนะคะแล้วก็ดูจากลักษณะของคุณยายนะตอนนี้คุณยายยังแข็งแรงสบายดีหมอก็ยังตอบให้ไม่ได้นะคะว่าเมื่อไหร่คุณยายจะฟอกไตในกรณีคนไข้แบบนี้ค่ะเวลามาหาหมอแต่ละครั้งหมอก็คุยแป๊บเดียวเองนะคะหมอคิดว่าคุณยายมีความสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะแล้วก็ในเคสแบบนี้ค่ะหมอน่าจะเคยคุยกับคุณยายเมื่อสามปีก่อนเท่านั้นเองนะคะว่าเอออาจจะต้องมีแนวโน้มจากการฟอกเลือดไต พอในช่วงนี้ค่ะ ในปีสองปีที่ผ่านมานี้ค่ะเราไม่คุยกันเรื่องฟอกเลือดไตเลยนะคะเพราะว่าคุณยายพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าการดูแลตัวเองแบบนี้ค่ะเพียงพอที่จะทำให้ค่าการทำงานของคุณยายไม่แย่ลงแล้วก็อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่หมอก็เอามาฝากหลายๆคนนะคะบางคนจะ คิดว่าเอออายุมากขึ้นก็จะยิ่งแย่หรือเปล่าอันนี้เลยเอามาฝากกันนะคะเก้าสิบเอ็ดปีทำได้ท่านทั้งหลายก็ต้องทำได้เช่นกันค่ะ วันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะฝากเพิ่มไว้นะคะตอนนี้หมอเปิดเพจใน Facebook นะคะเป็นเพจชื่อเดียวกันเลยนะคะฝากไปกดไลค์กดติดตามนะคะหมออาจจะเริ่มทำเป็นความรู้ที่เป็นแผ่นกระดาษเหมือนกับ เป็นความรู้ที่อาจจะไม่ใช่วิดีโออะค่ะก็เดี๋ยวสามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางของ Facebook ได้นะคะ วันนี้หมอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลสวัสดีค่ะ